สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิป แนะนำนะครับ เตาถ่านปิ้งย่างไร้ควันนะครับ รุ่น 200 ลิตรนะครับ มาดูรายละเอียดของถังนะครับถังเราทำจากถังน้ำหวานนะครับไม่ใช่ถังน้ำมันนะครับถังน้ำหวานนี่คือใส่พวกโยเกิร์ตซึ่งเป็น ใส่ อาหารนะครับพวกอาหารนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง กลิ่นนะครับแล้วก็เรื่องความสะอาดเนี่ยก็ต้องยกให้ถึงถังน้ำหวานตัวนี้นะครับอันนี้เป็นถังขนาด200 ลิตรนะครับ รุ่นนี้เรา เป็นเตาปิ้งย่างไร้ควันนะครับ คือไร้ควันเพราะว่า เวลาปิ้งเนี่ยเอาอาหารไว้ตรงกลางซึ่งด้านในเนี่ยจะเป็นตะแกรง2ชั้นชั้นบน จะเล็กกว่าชั้นล่างชั้นล่างก็จะใหญ่นะครับเวลาปิ้งเนี่ยก็ใช้ ถ่านวางไว้สองข้างนะครับซึ่งตะแกรงใส่ถ่านของเราเนี่ยทำจากเหล็กหนาเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับก็ใช้ได้นานเลยนะครับที่จะผุจะกร่อนนะครับสองข้างนะครับใส่ถ่านสองข้างนะครับ ใส่ไว้อย่างนี้นะครับสองข้างนะครับแล้วก็ ปิ้งอาหารใส่ไว้ตรงกลางแล้วก็ปิดครอบเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องพลิกกลับไปกลับมานะครับเพราะว่า อุณหภูมิความร้อนเนี่ยจะควบคุมอยู่ในถังนะครับส่วนด้านข้างนี่จะมีช่องเปิดอากาศนะครับช่องนี้จะช่วยการเร่งไฟนะครับให้อากาศเข้ามากสองข้างนี่นะครับไฟก็จะแรงนะครับสำหรับที่จะเร่งรีบนะครับ สองข้างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะอุ่นๆลุมๆเอาไว้นะครับเราก็ปิดนะครับไฟก็จะอ่อนแล้วก็จะประหยัดถ่านลงนะครับเนี่ยช่องข้างบนนี้ก็สามารถมองเห็นอาหารที่เราปิ้งได้ด้วยนะครับส่วนด้านล่างนะครับส่วนด้านล่างมาดูด้านล่างนะครับ ของเรานี่ งานละเอียดนะครับ การเชื่อมละเอียดแน่นนะครับแน่นส่วนด้านล่างนะครับ จะมีช่องน้ำมันนะครับอันนี้ครับถ้าเกิดน้ำมันของอาหารเป็ดไก่ ที่เราปิ้งหมูปิ้งน้ำมันจะหยดมาด้านล่างนี่นะครับจะมีรางไว้แล้วก็ตรงนี้สำหรับเกี่ยวกระป๋องเกี่ยวเพื่อรองรับน้ำมันที่ไหลลงมานะครับนี่ครับน้ำมันจะไหลลงนี้จะได้ไม่เลอะเทอะครับจะได้ไม่เลอะเทอะครับเดี๋ยวนี้นะครับ ลูกค้าสนใจ ใช้เตาถ่านปิ้งย่างไร้ควันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใช้ระบบแบบว่าโอเพนหรือหมายความว่าผ่าครึ่งเนี่ยควันมันเยอะนะครับก็รบกวน ชุมชนรบกวนสุขภาพของคนใกล้เคียงแม้กระทั่งคนปิ้งเองนะครับก็สุขภาพเสียนะครับยิ่งกว่าสูบบุหรี่เอง ยิ่งกว่าสูบบุหรี่เองนะอีกนะครับส่วน เวลาเราจะเก็บ หรือ